สวัสดีค่ะ
พวกหนูนักศึกษาพัฒนาสังคมนะคะจะถามคุณป้าว่า
เมื่อเขามี มี พอเพียง มีช่องทาง
ตอนนี้ในปัจจุบันในชุมชนของคุณป้าทำผลิตภัณฑ์อะไรอยู่บ้างคะ
ในการที่จะหาทรัพย์เพิ่มได้เนี่ย เขาก็ดำรงตนเองไปได้แต่ครอบครัวบางครอบครัวไม่มีโอกาส
หลัก ๆ เลยก็ทำพริกแกงค่ะพริกเป็นพริกแกงเผ็ดของในชุมชนนะคะ
แม้แต่ที่จะแบ่งจ่ายแม้แต่ที่จะเพิ่มรายได้
อ่าก็ ก็ขายได้เรื่อย ๆ อะค่ะ
นั่นก็เลยเป็นมิติของโครงการของพวกเราเนี่ย
อ่าต่อไปก็ อ่า
แล้วก็คำถามที่สองนะคะ
เราเข้าไปช่วยทั้งหนึ่ง
ในปัจจุใน
แต่เราน่าจะช่วยให้เขาเริ่มให้มีช่องทางในการ
อนาคต ชุมชนเจ้าวัดจะพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะ
แล้วก็ทำเป็นพริกเผาค่ะเพราะตอนนี้เริ่มแล้ว
ฟื้นฟูตนเองขึ้นมาได้
เริ่ม เริ่มทำเป็นน้ำพริกเผาพริกตาแดง
นั้นโครงการที่มันจะเกิดขึ้น
น้ำพริกผัดอย่างเงี้ยค่ะใส่ปลาย่างใส่หมู
เราค่อนข้างจะมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์พื้นที่และชุมชน
อะไรเงี้ย ก็เริ่มเริ่ม
เราจะเห็นว่า
เริ่มตลาดเริ่มตีตลาดแล้วเริ่ม
ในพื้นที่ต่อครัวเรือนในหนึ่งปีเนี่ยเราพื้นที่
อือ เริ่มรู้จักกันแล้วใน ใน ในชุมชนใน
ผมบอกว่าไม่ต้องทำเยอะ
ในทั่วตลาดทั่ว ๆ ไปอะค่ะ
ในหนึ่งพื้นที่แค่ห้าสิบครัวเรือน
แล้วตอนนี้ป้าแบบ ที่ป้าทำผลิตภัณฑ์มาเนี่ยป้าได้ส่งออกที่ไหนบ้างคะ
เราทำแค่ห้าสิบครัวเรือนก็ พลิกฟื้นขึ้นมาจาก
ก็ ส่วนมากจะ ท จะทาขายทางออนไลน์ขายพวกเนี้ยค่ะก็คือเขาจะสั่งกัน
จากสิ่งที่เขาเป็นเป็นอยู่เขาก็ดีขึ้นขึ้นมา นะครับผมเชื่อว่า
เขาจะ
สิ่งนี้ก็เป็นประสบความสำเร็จ
เออเป็นเพจอะไรคะชื่อเพจว่าอะไรคะ
ก็ของ
ในปีนั้นเป็นทั้งปีนะครับเราครัวเรือนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและสภาวะ
เขาน้อยเนี่ยแหละค่ะ เอ่อของบ้านเขาน้อยอะค่ะ ก็คือขายขายในอำเภอ อย่างเงี้ย ก็คือเขาจะสั่งมาเราก็ส่ง
ประมาณ 60%
คุณป้ามีทำส่งตลาดหรือว่าขายในตลาดบ้างไหมคะ
ให้กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายของพวกเราทุกคน
ส่วนมากไม่ได้ ไม่ได้ไปวางขายในตลาดค่ะส่วนมากจะขายทางแบบว่าโพสต์ขาย
อยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้
แล้วก็สั่งเข้ามา
นั้นนั้นความยั่งยืนที่มันจะเกิดขึ้นนั้น
สั่งเข้ามาแล้วก็ส่งตามบ้านตามชุมชน อย่างเงี้ย
ต้องยั่งยืนในเรื่องของวิธีคิด
เขาจะสั่งอย่างงั้นมากกว่า คือทำวันนี้ปุ๊บ
ที่เปลี่ยนแปลงไปตาม
หมดเลย
อืม
ประมาณนั้น
สภาวะ
คือทำวันต่อวันแล้วก็ส่งวันต่อวันใช่ไหมคะ
ของของพื้นที่และชุมชนของสังคมปัจจุบัน
ค่ะ พอโพสต์ปุ๊บก็แทบแทบจะไม่เหลือเลย แล้วก็
ในเรื่อง
อืม
ทำเดือนหนึ่งก็ประมาณ
ของการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องนำสิ่งต่างๆ
3 ครั้ง
อืม
นั้นนะครับ ไปดำรงตน
ทำทีทำทีหนึ่งทำเยอะไหมคะ
เมื่อมีความสุข
20-30 โลประมาณ
นะครับตามอัตภาพ
อ๋อ ก็จะแบบมีลูกค้าประจำ
มีไม่มีภาระหนี้สิน
ค่ะ
ที่สั่งอยู่แล้วด้วย
เริ่มมีภาระมี
แล้วก็ลูกค้าบอกต่อ
อย่างงี้ใช่ไหม
ครอบครัว
ส่วนมากจะเป็นอย่างงั้น
อ๋อจะเป็นแบบแนว
มีความสุข
แต่จะ
บอกต่ออะไรอย่างงี้
ค่ะ เราจะไม่วางตลาด
พื้นที่
เพราะขี้
ของแต่ละพื้นที่เกิดขึ้น
ขี้เกียจไปนั่ง
อ๋อถ้าขายแบบนี้มันจะสะดวก
แต่ว่า
เชื่อว่า
กว่า
สะดวกกว่า
อันนี้ก็จะประสบความ
วางตลาดใช่ไหมคะ
อ้าวคุณป้าขายกระปุก
สำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้
แบบเนี้ยค่ะ
อันนี้ 20
ว่าสิ่งเร้า
อันนี้ 20 บาท
ยี่สิบบาท
ของสังคมที่มีมากมาย
เล็ก 20
แล้วอันนี้อะ
ที่ทำให้อยากได้อยากมีอยากนู่นอยากนี่อยากนั้นเยอะ
ใหญ่ 50 50 50 บาท แต่ถ้า ถ้าเป็นโลก็โลละ 120
นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งธรรมดาแต่ถ้าเราสามารถจะ
อื ม
วิเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะ
คุณป้ามีอะไรจะแบบฝาก
ลองลองมาดูว่า
กับน้ำพริกหรือว่าชุมชนเจ้าน้อยไหมคะ
สิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เรา
ก็
ไม่มีนั้นไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็สามารถจะดำรงคุณค่าของตัวเองได้
ฝากได้นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ค่ะมีเบอร์โทร ด้วย เอ่อสั่งได้ส่งได้ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจดังนั้น
รับรอง ไม่ได้ใส่สารกันบูดสะอาดทุกเมนูค่ะ
โครงการนี้ผมเชื่อว่าเป็นโครงการที่
ใส่ถุงมือ ใส่ทุกอย่างล้าง
ที่เข้าถึงกับประชาชนแล้วก็ในพื้นที่
พริกนี่ก็ล้างก่อนแล้วก็ค่อยมาปั่น
ได้อย่างชัดเจน
ในในชุม
ไม่ใส่ชูรสใส่แต่กะปิ
ทุกอย่าง เราทิ้งได้ทิ้งกลไกความคิด
ในชุมชนนี่ทำเป็นแบบ
ต่างๆเหล่านี้แล้วแล้วแล้ว
ภาคีเครือข่ายหรือว่าแบบว่าเป็นของชุมชนช่วยกันทำ
แล้วเราจะมีความสุขมากๆเมื่อพวกเราเดินออกจากชุมชน
ของเป็นของชุมชน ช่วยกัน ในใน
แล้วแต่ละพื้นที่ก็สามารถจะดำรงอยู่ได้
ในกลุ่มเป็นกลุ่มเฉยๆ อ่ายังยังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ประมาณสิบคน
แล้วเราก็ให้
เป็นกลุ่มเล็กๆที่ช่วยกันทำในชุมชนใช่ไหมคะ
ลงไป เป็นระยะ แอบเฝ้ามองความสำเร็จจาก
ขอบคุณค่ะ
จะดู